นี่ bingo ดูว่าเย็นนี้จะกินอะไรเอาตังเอาใบไหนเลือกใบหนึ่ง ห้ามดูหรือดูก็เท่านั้นแหละออมสิน
ใบนี้ ใบตรงนี้ ใบตรงกลางได้ไหม
ก็ได้ก็หยิบสิอ่ะ มาดูนั่งไปนั่งที่ตัวเองพอจะเริ่มหยิบแล้วนะ ดูดีๆเบอร์แรก55
5
5 5 5 5มีไหม
ไม่มี ไม่
ออมสินช่วยน้องดูด้วยนะเดี๋ยวน้องมั่วนะ ไปนั่งใกล้ๆกันไปจะได้ช่วยกันดูไป
ได้
55อันที่สอง 65
6 5 6 5
65 65
เดี๋ยว
ไม่มี
ดูกันนะ
เลขที่สาม69
6 9 6
6 9
69
มี
ใครมีใครมี
ออมสิน
6 กับ 9ออมตังมียัง
bingo
ตังมีมั่งยัง
bingo bingo
ยังไป
16
1 6 1 6ไม่มี
ใช่เปล่าตังดูดีๆนะ
เดี๋ยว
เพราะเห็นอยู่นะ
มันก็เห็นอยู่
ออมตังมีออมสินมีเปล่า16
ไม่มี
สินมีเบอร์1แล้ว เบอร์ต่อไปคืออะไรวะเนี่ย18
18ไม่มี
18ออมตังมีเปล่าดูดีๆนะ ไหนดูที่ออมตัง 66นะ66มีไหม
ฝั่งด้านนู้น มี
บอกไว้
นี่ไปเก็บมือถือทำไมแล้วเนี่ย66เนี่ย
ทำดีแล้ว
มั่วจริงๆเราเหนื่อยยัง
ยัง
อย่าง
52
5 2
ตังมีเปล่าพ่อช่วยออมตังดูอยู่นะ
ไม่มี
ไม่มีออมสินมีไหม
ไม่
เลขต่อไปเลย ปิง12
1 2 1 2
2 1 2
1 2มีไหมออมสินมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
2 ไม่มีไม่มี5 7 7
5 7 5 7
ไม่มี
ไม่มี
5 7พ่ออาจจะชนะก็ได้นะ เจ้ามือจะชนะหรือเปล่า
เพราะเราไม่ชนะนี้ในการวาง
อันนี้ไม่ใช่การวางนี่ไงถ้าพ่อได้เรียงแถว5ตัวพ่อก็ชนะไง เข้าใจใช่ไหม
ทำไม
เบอร์9
เบอร์
9
9เบอร์9
มี
มี
ไม่มี คืออะไรมีเบอร์ 9
9 แล้ว
45มีไหมอ้าว
45
40
45
45
ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่
ไม่มีมีแต่ห้า
45ออมตังมีป่ะ
มีแต่ห้าไม่มีพอ
ออมตังใกล้ bingo แล้วเหรอออมตังเหลือเลขอะไรเนี่ย bingo เนี่ย เลขอะไร
21
21แล้วออมสินนะใกล้ยัง
ไม่ยัง
ยัง
สินอีกยังเลยเอาแล้วนะหยิบแล้วนะ44
เลย
มี
4 10 4 4 4กับ4เหรอจะ4
ใช่
6ไหนตอนอีเวนต์มันไปแล้วเลย
<laughs> 46
4 6
4 6ไม่มี
ไม่มี
มีแล้ว
46เออพอใกล้แล้วตรงบนพอใกล้แล้ว
4 6 มีแต่ 6
อีกหนึ่งการเหมือนกันเลย
อืมใช่ อ้าวเท่าไหร่เนี่ย42
น่าใช่ไหม
4 2มี
4 2
เกือบแล้ว
42ออมตังมีเปล่า
ถ้าอันเนี้ยออมสินเสร็จใช่ไหม
ไม่มี
อืม
7 37แล้วพอเลขต่อไปสีวางตรงนี้ก็ได้
7 3 7
ไม่
7 7 3มี7 3ไม่ใช่ไม่ใช่มี3
อืม
7
นี่ไง73ออมตังเนี่ย73
อะไร
อ่ะพ่อให้ออมตังหลับตาหยิบอันหนึ่ง หลับตา อืม เลขอะไร
2
เลข2หรือ 3
ตัวเองมี
ไม่จ้า
อืม
ก็วางไว้
อ่ะออมสินหยิบอันหนึ่ง
เดี๋ยวนะ53มีจ้า
5กับ3เหรอ
นี่ออมสินไม่ได้แอบดูเลยนะเนี่ย
ไม่มี
53มาเนี่ย53มาเนี่ย
นี่สินไม่ได้แอบดูแมวเลขของตัวเองได้ ถ้าสินว่าถ้าเมื่อกี้ออมสินหยิบได้50นะสิน
40
ไหนพ่อดูดิ40จริงหรือเปล่า
เอาไปเลย
40ออมสินมีไหม
ไม่มี
40พ่อมีไหมเนี่ยออมตังมันขยับหมดแล้วอย่ามาโดน40อยู่ไหนวะ
40ไปช่วย
ออมตังอ่ะมาโดนอ่ะมันขยับหมดเลยอ่ะ ออมสินเร็วเอา
โอเค
อย่าปิด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใกล้กันทั้งนั้นแล้ว
เดี๋ยว70จริง
มานี่มานี่เอามานี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวมั่ว
ไหนขอดูหน่อย 70
70
70
มี โอ้โห ต่อไปพ่อหยิบบ้าง
70 อ้าวพ่อ bingo แล้วพ่อชนะ
พ่อไม่ต้องเลือกค่ะเลยพ่อได้ค่ะเองเลย
เออ พ่อได้เลือกพ่อได้เลือกเอ้
<laughs>